สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองห้าหกแปด วันนี้จะตรงกับ วันขึ้น เจ็ด ค่ำเดือน สิบ ปีมะเสงนะครับวันนี้เป็นวันโกนพรุ่งนี้เป็นวันพระนะครับนะวันทำบุญเนาะนะวันนี้วันเสาร์นะครับสีที่ใช้เสริมโชคลาภในวันนี้ก็จะเป็น สีเหลืองอ่อนสีที่ใช้เสริมในเรื่องของ ความรักเสน่ห์จะเป็นสีฟ้าส่วนสีที่นะครับเสริมดวงอุปถัมภ์ดวงจะเป็นสีเทาดำนะสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีเขียวเลขนำโชคก็ได้แก่เลขหกเลขแปด เลขเก้าเลขเจ็ดเลขห้าเลขสองและเลขหนึ่งนะครับผมอ่ะสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบ และกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานขอให้จิตอันเป็นกุศลครูบาอาจารย์จงเปิดโชคลาภให้ ทุกทุกท่านด้วยนะครับผมและก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เจาะลึกทุกเรื่องที่คุณอยากรู้สามารถ นะโอนเงินจองคิวมาได้ทาง inbox นะครับของ TikTok หรือทุกๆแพลตฟอร์มที่คุณรับชมมีค่าใช้จ่ายที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ วันนี้ได้ไพ่สามถ้วยกิจการงานของคุณนั้นนะครับ ต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยอาจจะมีคู่แข่งนะครับแต่ว่างานนั้นจะประสบความสำเร็จขอให้คุณขยันนะการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนะเหงื่อไม่ตกไม่ค่อยได้ตังค์นะครับ สุขภาพนะฮะวันนี้ ถือว่าต้องหมั่นออกกำลังกายดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะวันนี้ happy ความรัก เขาบอกว่านะ มีโอกาสอัปเดตพัฒนาให้ดีขึ้นนะในความสัมพันธ์คนที่มีคู่วันนี้ความรักนะครับรู้จักขอบคุณซึ่งกันและกันบ้างนะความรักก็จะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับนะแล้วก็นะไปบริจาคโลหิตด้วยนะครับหรือว่าไปทำบุญสังฆทานยาก็จะดีท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ กิจการงานของคุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า Page of Wands วันนี้กิจการงานของคุณถือว่ามาดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับมักจะได้เงินมาพอสมควรแต่ยังเก็บไม่อยู่สุขภาพนะครับระวังในเรื่องของการ พักผ่อนน้อยเนาะนะบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบเยอะนะครับนะเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักมีโอกาสอัปเดตความสัมพันธ์ได้ดีครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับ แล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเพื่อเป็นการปรับดวงชะตาให้ดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวัน อังคารครับวันนี้ได้ไพ่ เก้าเหรียญนะครับกิจการงานของคุณนั้น นะครับวันนี้ถือว่ามาดีนะครับนะโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายการเงินก็เช่นกันวันนี้นะเงินสะพัดนะเป็นเทพีแห่งโชคลาภนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้นะหมั่นออกกำลังกายดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดวันนี้คุณชอบอยู่คนเดียวยังไม่อยากที่จะมีใครเข้ามาคนที่มีคู่ให้ระวังในเรื่องของ อ่า ความเป็น introvert ของคุณนะครับไม่ค่อยอยากให้แฟนเข้ามายุ่งสักเท่าไหร่วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับไปขอพรจากพระแม่ลักษมีจะได้โชคดีนะครับทั้งวันเลยท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับวันนี้ได้ไพ่หนึ่งเหรียญกิจการงานของคุณนั้นถือว่าจะได้โครงการใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะมีโชคลาภเข้ามาเยอะมากเลยนะครับผมนะ แล้วก็นะการเงินถือว่าได้รับ สิ่งดีๆนะครับสุขภาพนะครับวันนี้มันออกกำลังกายดูแลร่างกายกันด้วยครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะก็จะมีคนมาเปย์มาทุ่มเทให้กับคุณคนที่มีคู่วันนี้ความรัก happy มีความสุขนะครับผมแล้วก็มักจะได้ของขวัญจากคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไร อย่าลืมไปขอพรจากท้าวเวสสุวรรณนะครับจะได้ดึงดูดการเงินได้ไวๆนะครับท่านที่เกิดใน วัน พฤหัสครับวันนี้ได้ไพ่ อืมสิบไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับวันนี้งานมากับสิ่งเก่าๆนะครับงานเก่าๆการเงินก็เช่นกันวันนี้มักจะได้รับเงินทองที่นะครับมาจากในงานของคุณสุขภาพนะครับวันนี้หมั่นออกกำลังกายดูแลในเรื่องของกระดูกไขข้อและการทำงานหนัก ความรักคนโสดวันนี้คุณยังไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามานะกำลังเครียดๆอยู่คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้นอาจจะเกิดจากคุณคิดเยอะคิดมากเกินไปนะครับแบกปัญหาในครอบครัวเอาไว้เยอะนะต้องค่อยๆคุยกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธิ นะครับแล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระก็จะโชคดีท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ อืม Judgment กิจการงานของคุณนั้นนะครับต้องคอยปรับตัวนะมีอะไรใหม่ๆหรือมีปัญหาขึ้นมาต้องนิ่งเข้าไว้นะครับใจเย็นๆก็จะดีขึ้นเองการเงินก็เช่นกันวันนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนนะครับถ้าลงไปแล้วอาจจะมีปัญหาระวังเรื่องเอกสารสัญญาสุขภาพนะครับให้ระวังอาการเจ็บป่วยเก่าๆที่จะกลับเข้ามานะครับความรักคนโสดวันนี้ความรักอาจจะเจอปัญหานะครับระวังคนที่มีคู่จะเข้ามา คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนะครับมักจะมีเรื่องจุกจิกทำให้คุณต้อง หงุดหงิดรำคาญใจวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับเพื่อเป็นการเปิดดวงชะตาให้มากขึ้นท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่โอ้หนึ่งเหรียญเช่นเดียวกันนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะได้มีโครงการมีโชคลาภหรือมีผู้ใหญ่มอบหมายงานดีๆให้การเงินก็เช่นกันวันนี้ถือว่าเงินดีนะครับนะเหมาะกับการเสี่ยงโชคหรือการลงทุนสุขภาพนะครับวันนี้นะให้ดูในเรื่องของการพักผ่อนน้อยดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดวันนี้จะมีคนมาทุ่มเทมาเปย์ให้กับคุณนะครับคนที่มีคู่วันนี้นะฮะความรัก นะมักจะได้ของขวัญหรือได้สิ่งดีๆจากแฟนและคนรักของคุณนั่นเองวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกไปขอพรกับท้าวเวสสุวรรณหรือองค์พญานาคก็จะโชคดีนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ